ตึก72ชั้น มันเหมือนภูเขาเลยอะ เฮ้ยผงแร่ผงนัวหรือเปล่า
ผงน้ำตาลของเราเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
เอาผงน้ำตาล
เมืองจีนนะคะรสชาติเขาค่อนข้างเค็ม เราต้องพกน้ำตาลมาเองเพราะมันจะแบบนัวมากชิมกัน ซาลาเปาก็13 บาทแพงกว่าบะหมี่ที่เรากินวันนี้มาอีก
20หยวนนะ
อันนี้20 หยวนนะเนี่ย
ไป
กินจนจุกอะ
ลองชิมดูไปเดินเล่นต่อ ก็สั่งนี่นะ นี่45หยวน แล้วก็พร้อมนี่แค่ควยมีฟอง โฟนตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองนะเราฝากรถโดยใช้บริการจากตรงนี้นะ นี่ เท่ากันเลยวันละ250บวกค่าบริการ100บาท ไป หาอะไรกินก่อนก็ต้องแลกเงินก่อนนะเงินสด
บาทได้ไหม
ได้เงินหยวนมาแล้วทุกคนโอ้โห
เอาไป ให้ตังไปกินหนม
ขอบคุณครับ
เป็น
ช่วยกันแล้วก็ซื้อซิมนะ
พ่อจะเอา399หรือเอา599
ต่างกันไงคนเราได้เบอร์แล้วนะได้ซิมมาแล้วโทรหาได้นะเนี่ย นี่เราก็เจอทัวร์แล้วนะเขาดูแลให้เราแล้ว ใช่ครับใช่
โปรแกรมทัวร์กับไปตมจีนนะครับ
ครับ เราฝากกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะเขาบอกว่า
เซเว่น
ลงไปหน่อยเจอเซเว่นเลย ไม่เคยมานานมากแล้วที่นี่
โอ้สามารถเอาอาหารไปได้ยกเว้นน้ำ
ใช่
น้ำต้องไปซื้อข้างในเท่านั้นข้างนอก
เซเว่นเลือกของกินก่อนนะข้าวเที่ยงเรา นี่เขาเรียกให้ไปต่อแถวละ ต่อแถวไว้ก่อนนะคะทุกคน เดินต่อทุกคนผ่าน ตรวจกระเป๋าเรียบร้อยโดนเป็นหนึ่งอย่าง ไม่มีอะไรตา อะไร อ๋อ โอเค <coughs> ไปรอเกต26นู่นเลยยาวๆ ระหว่างเราขึ้นเครื่องเราก็มาดูวิวกันก่อนนะ ขึ้นเครื่องแล้วไปจ้า ไปไหนนะเนี่ย จางเจียเจี้ย
จัง
ใช่ไหม ไป เขาว่าถึงเกือบ3 ทุ่มเลย
ทำไม
ทัวร์อื่นเขาพูดกัน ไปแอบฟังเข้ามา นี่นะลำนี้ทุกคน โอ้โห ชันดีว่ะ ไปจ้ะ นี่เข้ามาแล้วทุกคน
ควรรัดเข็มขัดในขณะที่ท่านนั่งอยู่กับที่ This is your seat belt. To fasten, insert the metal clip into the buckle. Pull
นี่เราก็ถึงประเทศจีนแล้วนะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะ เร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งไทยก็6:30ไปเดินเข้าตม.กัน อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 20 องศานะ ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยเมื่อกี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้
เขาบอกว่าอะไรอะไรไม่รู้สายพานสายพาน
เขาบอกว่าให้ไปนั่งกินอาหารสายพานซูชิสายพานนะ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็ผ่านตม.มาแล้วนะทุกคน นี่นะ สิ่งที่ห้ามนำเข้าประเทศเขา มีอะไรประมาณนี้นะผลไม้ นี่สัตว์ เขาบนเครื่องเขาบอกว่าห้ามเอายุงกับแมลงสาบ มาด้วยนะ ระหว่างนี้เราก็รอกระเป๋ากัน รอกระเป๋าก่อน
โอเคโอเค
ไปจ้า ไปจ้า ดู มีหมอกไปตรงนู้นนะ เราก็เดินตามกันไปก่อนนะ เมื่อกี้เราต้องรีบวิ่งออกมานะเพราะว่าเหมือนเขาสูบบุหรี่กันนะ มีแต่ควันมีหมอกเลย ไป เยอะมาก
มองไม่ใช่รถบัสเข้ามา จองไปข้างหลัง 187นะรถเราอ่ะ
ลงท้ายด้วย187โอเค
ทะเบียนรถ187
ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยหนาว
อากาศกำลังดี
ที่ กลางดีตอนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นอยู่เลย เกงขายาวเสื้อแขนสั้น ได้อยู่20 กว่า
กลางวันคงร้อนมากอ่ะขนาดตอนคืนยังร้อนขนาดนี้
โอ้โหเอาชุดเสื้อหนาวทิ้งเลย เย็นๆนะเหมือนหน้าหนาวหน้าหนาวภาคเหนือ
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถบัสนะคะ เตรียมตัวไปที่พักกัน
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่ม
ปวดท้อง
2 ทุ่มที่จีนนะ ที่ไทยก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ตอนนี้กำลังขึ้นรถกัน มีคนเก็บ ไปเราไปที่พักกันเราไปที่พักกันเราไปที่พักกันที่พักกันเลย
เราตั้งกล้องให้หน่อย ทางแล้วจ้า
โอเคค่ะ นี่ฮาวค่ะ ทุกท่านมองพร้อมกันหน่อยบัสเราจะต้องเป็นบัสที่คึกครื้นนะคะ <laughs> นี่ฮาวค่ะ นี่ฮาวสวัสดีทุกท่านนะคะ หวานสร้างห่าวนะคะ ก็สวัสดีตอนเย็นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็คือเมืองจางเจียเจี้ยนะคะ เรากำลังอยู่ในมณฑลหูหนานนะคะมณฑลหูหนานนะคะ ก็จะอยู่แบบตอนกลางๆของประเทศนะคะ สนามบินที่เราบินลงนะคะอันนี้เรียกว่าสนามบิน จางเจียเจี้ยนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นในตอนกลางวันค่ะ ทุกท่านตรงนี้จะเป็นประตูสวรรค์ เราจะสามารถเห็นประตูสวรรค์หรือว่าภูเขาเทียนเหมินซานนะคะ ได้จากสนามบินของเราเลยนะคะ ถ้าเรามาในตอนกลางวันเนี่ยเดี๋ยวขับเลยไปเราจะเห็นเป็น ตัวประตูสวรรค์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะคะของเมืองจางเจียเจี้ยนะคะ ปกติเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดมาจางเจียเจี้ยนะคะ เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะต้องบินลงฉางซานะคะ แล้วก็นั่งรถมาประมาณ 4 ชั่วโมง ถึงจะมาถึงจางเจียเจี้ยนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือ flight นี้เป็น flight เหมาลำนะคะ ก็จะเป็น flight ที่เปิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษค่ะ ก็เลยทำให้แบบคนก็จะเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาต้องขายให้เต็มลำนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปโปรแกรมเดียวกันนะคะเนี่ยประตูสวรรค์ถ้ามองไปไกลๆมันจะมีไฟอยู่ด้านบน
เห็นไหม
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านประตูสวรรค์แต่วันที่เรามาค่ะ
ไม่เห็น
วันที่เรามาเราก็จะยังเห็นประตูสวรรค์อยู่ยังประเทศจีนได้ทั้งกองทัพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปห้ามเขาไม่ได้นะคะ เราต้องไปห้ามเราก็ต้องแบบ
นี่รถพามาลงจุดแรก ตอน 3 ทุ่ม ว้าวเขาเรียกอะไรนะ
ตึก 72
ตึก 72 ชั้น มันเหมือนภูเขาเลยครับพามาดูด้านนอกนะแล้วหาอะไรกิน มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
บอกว่าคนจีนเหมือนพวกของปิ้งย่างพวกผลไม้แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปนะคะส่วนพวกร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ด้านนอกค่ะ
นี่เขาบอกว่าเข้าทางนี้ แล้วก็เดิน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 วนไปออกทางนู้น แล้วก็ลงไปที่รถ
ที่ดังๆของ
มีเวลา1 ชั่วโมง ไปกันจ้า นี่เขาไปซื้อไกด์ไปซื้อตั๋วมาแล้ว เดินได้เดินได้นะ เดินได้เลย จีนไม่มีคิวนะครับ ไปกันเห็นไหมเดินไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆโอ้โห เมืองจีนนะโอ้ยมีบันไดเลื่อนด้วย อ๋อ
อันนี้เหมือนหอ
เออเออใช่ใช่
ที่เราหยอด
อ๋อเออใช่แหละนี่ไง นี่เป็นแบบ โอ้โห เฮ้ยมีปลาอะไรกันไม่รู้ ปลาให้แตกปลาให้แตก เฮ้ยไปปลาดิไปปลาดิ อ๋อเสียตังค์ไง มา ก็มีของขายนะแต่เรายังไม่รู้จะซื้ออะไรดีเลย นี่ก็จะมีคนใส่ชุดจีนนะ เซลฟี่เหรอไม่เซลฟี่เหรออ๋อนึกว่าอะไร
ก็สวยอ่ะพ่อ
สวย โดดเลยโดดเลย เออ ไป มันมีทางวกวนเยอะมากทุกคน แต่สวยนะ นี่นะ อันนี้เป็นคงเป็นร้านนวดร้านอาบน้ำเหรอร้านอาบน้ำ นวดขา <coughs> เดินต่อ สวยมาก มากลางวันคงไม่สวยแน่เลย กลางวันไม่สวยแล้วมากลางคืน อ๋อนี่ทางออก นี่เราเดินกันออกแล้วนะครับทุกคน ไปหากินข้างนอกกัน เออได้เอ้ยอากาศเย็นดีนะเย็นเย็นอ่ะ ไปสิ นี่ตอนนี้เราอยู่ร้านบะหมี่นะสั่งบะหมี่เรียบร้อยแล้วนี่ คนเยอะมาก สั่งเสร็จแล้วก็จ่ายเลยผ่านอาลีเปย์นะแอปเซเว่นเราอะ ได้เลยนี่มาพอดีเลย
ของเขา แม่กินไหม
น่ากินแท้เนี่ย เหมือนหมูนะมันหมู
น่ากินมากหอมมากใช่เขาโพกไงเขาถามว่ากินหมูได้ไหม
อ๋อ เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้อยู่นะ แต่เราอะพูดได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่มาแล้วบะหมี่เรา เรียกว่าอะไรไม่รู้ แห้งก็น่ากินนะโต๊ะนั้นสั่งแห้ง นี่เราสั่งน้ำนะ มากินกันก่อน อ่ะอันนี้เขาให้ไปเติมตรงส่วนกลางนะ แต่พริกนิดนึงใครอยากเผ็ดใครอยากแซ่บใส่เยอะๆใช่ป่ะ อ่ะ เฮ้ยผงแร่ผงนัวหรือเปล่า
ผงน้ำตาลของเราเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
เอาผงน้ำตาลอืม
เมืองจีนนะคะรสชาติเขาค่อนข้างเค็ม เราต้องพกน้ำตาลมาเองเพราะมันจะแบบนัวมากชิมกันอันนี้ไปเติมพริกมาเขาบอกว่าไม่เผ็ด
อืม อืม
no spicy
ลองกินดู
อันนี้ของเราเป็นหมูอันนู้นเป็นเกี๊ยวอะไรไม่รู้
เกี๊ยวน้ำ
ลองชิมดิ เมื่อกี้ไปเติมน้ำส้มมา
ได้เลย
อร่อย
นี่ขอกินก่อน ไอ้หน่อยอะ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย เดี๋ยวหมดไม่เหลือวันอื่นวันอื่นไม่มี <laughs> เดี๋ยวไปน้ำตาลโรงแรมตอนเช้า
กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ต้องซื้อชาไข่มุกอีกนะรีบกิน
อืม
นี่ของคุณพ่ออร่อยเลย รสชาติดี
อืม
แบบดีแบบอร่อยเลยอ่ะเนี่ยมันคือเกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
น่ากินมาก อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
แล้วปรุงเลยอร่อยมาก
ข้างนอกเฉยข้างนอกข้างในอุ่น
โอ้เป็นไงอร่อยนะ
อร่อย
ไปหา
เดี๋ยวเราจะไปหาไข่มุกต่อ
ชาไข่มุกแล้วก็ น่าใกล้ๆได้เวลานะ
แล้วก็รอ เขานัด4 ทุ่มตรงใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ก็45นี่แม็กเขาก็มีนะทุกคนถ้าเกิดไม่อยากลองอาหารจีนนะ แต่อร่อยอร่อย ลองเลย เลนเราจะวูบๆเลยนะ เนี่ยเหมือนเลนมันเสียเลย ดูนะ นี่นะ เห็นไหม
18 หยวน
18 หยวนเมื่อกี้80 กว่าบาทเลยนะ83 บาท
ใช่
นู่นจ่ายก็คุยกับเขาแล้วก็เปิดแอป
ให้ดูว่าอยาก
สแกนอย่างเดียว
ได้เป็นอะไรเราอยากได้แบบ top วิปครีมส่วนมากจะกินวิปครีมเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้ชาอะไร
อืม อืมใช่เขาก็มีภาษาอังกฤษคุมอยู่ล่างอยู่นะ
มันไปแบบมี มันเป็น black tea อะยังไม่รู้ว่าเป็นชาดำหรือเปล่าแล้วใส่เป็นน้ำแข็ง
อืม อืม ลองกินดู ไหนๆก็มาแล้ว
ดูว่าจะได้เรื่องไหม
นะ <laughs> ว่ากินแล้วจะเป็นยังไง อืม นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าที่เราสั่งไป จะได้ตามที่เราสั่งไหม ลุ้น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  ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันทุกคนรอเช็คอินนะรอเช็คอินแล้วก็รอคีย์การ์ด เราเข้าห้องพักแล้วเราลงมาเดินเล่นกัน เฮ้ยได้แล้วเหรอไปดูสิ นี่ได้แล้วทุกคนไปเข้าห้องพักกัน ไปสวรรค์ชั้น7กันจ้า อยู่ชั้น7นะ ไปดูสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ 8711 เข้าไปดูห้องกัน
ไปจ้า
นี่นะคะ ห้องของเรา เปิดไฟ ห้องน้ำพาชมห้องน้ำมีอ่างด้วย มีอ่างด้วย นี่มีกระจก มีตู้เสื้อผ้านี่เข้าไปดูในห้องนอน โอ้โห
ใหญ่มาก
เตียงสองเตียง แล้วก็ที่นี่เขา
เฮ้ย เขาแง้มไม่รู้ไหมป่ะ
แวะแหงแงมเพราะว่าที่นี่เขาสูบบุหรี่ได้
อ๋อให้มันไม่อับอ๋อ
ที่นี่เขาสูบบุหรี่ไง
เออ
คนจีนสูบบุหรี่ทุกที่
ใช่
นี่ค่ะ ห้องของเรา
อ๋อเอาเขาปิดดีกว่า
โอเคอยู่นะทุกคนในราคาถือว่าแบบนี้ห้องโรงแรมอะไรก็โอเคเนาะ
เฮ้ยดูดีนะเนี่ย
แต่ว่าแอร์เราเปิดยังจ๊ะ
เดี๋ยว
เปิดแล้วอันเนี้ยแต่ว่ากดปุ่มไหม
นี่ไง
อ๋อ เราต้องกดเปิดด้วย
นี่
โอเค มีรองเท้า มีอะไรให้บ้าง อ่ะ สำรวจหน่อย มีน้ำให้2ขวดนะคะ เหมือนจะมีชาหรือกาแฟ เป็นชาดำ แล้วก็ชามะลิ มีกาต้ม มีโคมไฟ มีโต๊ะทำงานให้
โอเค คนที่แล้วต้องร้อนแน่เลย
มีโซฟา
ปรับแอร์ผิด
มีทีวีให้ด้วย โอเค พักผ่อน
ที่พักเรา เอาของกระเป๋าอะไรเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นกันดูดิมันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเอาไปซื้อของก่อน
ใช่ซื้อของขนมอะไรพวกเนี้ยไปเตรียมไว้เพราะเราพรุ่งนี้เอาของไว้ที่รถได้ระหว่างทางเราแบบกินเล่นอะไรเงี้ยได้ เนี่ยที่เจอในลิฟต์ ที่ว่าจะมาออกมาเดินเล่น
ไปให้สุด ไป
เออนี่ก็เป็นประตูหมุนๆเหมือนกัน แถวนี้ไม่ค่อยมีร้านอะไรนะเขาบอกว่า ไม่มีร้านตื้นๆเนาะ
มันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวขนาดนั้นมันเป็นแบบเมืองธรรมชาติ
ไม่ได้มาท่องเที่ยว ลองมาดูกัน
อากาศตอนนี้ก็เย็นๆอยู่นะ
เย็นเลยแหละ20ได้นะ เนี่ยหนาวๆนะแต่ว่าแขนสั้น
แล้วทำไมรถเขาของเยอะจัง
ใส่ได้
ไฟไม่มีด้วยนะ
<laughs> เออ
เหมือนทำงานอยู่นะ
เราเข้าซอยมาแล้วก็ดูมีร้านอะไรน่ากินมากเลย อืม
ว้าว
น่ากินน่ากิน
นี่คืออะไร
นี่นะ ของน่ากินกันนะ ต้องลอง
อ๋อเขามาแบบทอดกับแบบนึ่ง
อ๋อ เหมือนกุ้ยช่ายบ้านเราอะ ใช่ไหม เนี่ย
โห โคพริกเลย
ลองสั่งละ แต่ดูว่าจะจ่ายตังค์ยังไง
แกง
<laughs> แต่เขามีตัวสแกนอยู่นะ
โอ้ my god เยอะมาก ซาลาเปาก็13 บาทแพงกว่าบะหมี่ที่เรากินวันนี้มาอีก
20 หยวนนะ
อันนี้20 หยวนนะเนี่ย
มา
กินกันจุกอะ
ลองชิมดูไปเดินเล่นต่อ
แต่ว่าอันนู้นเราไม่ได้กินเลยอะ
อะไรกันไปลองไหมไปลองไหม ก็สั่งนี่นะ นี่45 หยวน แล้วก็พร้อมนี่แค่ควรมีฟอง แล้วก็มานั่งในกัน นี่ ดูซิจะเป็นยังไงหาแก้วก่อน แล้วมาแล้ว
อุ้ยหอมมาก
หอม หอมอ่ะ นี่ อันนี้บังหน่อยบังหน่อย
ขอถ่าย
แค่ควรมีฟอง เดี๋ยวลองชิมกันนะทุกคน
อยากขอถ่าย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อ๋อโอ้ยมันน่ากินอ่ะ มันคือเขาเรียกอะไรเนี่ย
หม่าล่าปะ
ไม่ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกอะไร
หมูย่าง
หมูย่าง
<laughs>
<laughs> ใช่เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะโอเคหมูย่างก็ได้กินกันเป็นไง
เค็มๆหอมๆกินง่าย
เค็มๆ เฮียร้อน
อร่อย
โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะ หลังจากเราได้ซาลาเปานะ กับหม่าล่าเรา พอแล้ว กลับที่พักเตรียมนอนกันดีกว่าแล้วพรุ่งนี้เรา มีภารกิจตอนเช้า ไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ